สวัสดีครับ ผมอีสานม่วนชื่นบ้านมา วันนี้เป็นงานกฐินที่วัดภูวัด ตำบลคำแคนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ จะเป็นโรงทานในวัดภูวัดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องรับ ชมรับเบิ่งไปเรื่อยๆนะพี่น้องเด้อ อีสานม่วนชื่นบ้านมาเด้อพี่น้อง
ส้มตำอร่อยอร่อยนะคะ
มาเด้อจ้ามากิน
ครับครับครับ
จ้า
ตำบักหุ่งเด้อจ้ามาแซ่บบ่
เฮ้ยเดี๋ยวจังน้อยสิมากินดอก <laughs> เดี๋ยวให้มันฮ้อนจังน้อยก็สิมากินดอกก็สิแซ่บอยู่ดอกครับ
มาช้าหมดแน่
ครับก็มีพี่น้องมาหลายบ้านอยู่ครับ มาที่วัดผู้วัด สุดท้ายพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆล่ะ
โอ้ยพอยายจำไปที่หลัง นี่แม่ มันบ่อือดอกเส้นเนี่ย น้อย เท่ ใส่น้ำบ่ได้ เอาไทยรูปหาอะไรจะเอาไปกิน
แม่เบาหน่อยกันหน่อยกัน
ผมใส่
บ่ได้เบาน้อย
มันเป็นอาชีพก็แม่เด้อ
เป็นยิ้มอยู่ ให้ลูกเขาให้ลูก
ถ้าเกิดว่าบอกมาที่ผมได้ใส่แล้ว ฮะ
โอ้อาหารการกินหลาย
เอาข่อยอยู่ซื้อไฟใดมาเพิ่งหัน
นั่น
ข่อยอยู่นี่ ที่ตะตีซีบุล่ะ
แม่ โอ้ยขอบคุณค่ะ
ด้านที่สิเป็นลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะ อยากรวยอยาก
มาเอาค่ะ
มีเงินล้านเงินแสนก็มาซื้อเด้
เป็นชุดสองใบค่ะแม่79
อ เป็นบุญกฐินในวัดผู้วัดนะพี่น้องเนาะ
คืนบ่ค่อยมีค่ะอยู่ทุ่งใด
อันนี้เป็นลอตเตอรี่ ย้อนแสงแล้ว
เห็นเพิ่นยืนนะ
อนุโมทนา กับผู้ ขออภัย
แต่ตักกับตาเป้าเราบ่ได้อีหยัง
ให้ ท่าน ที่ ร่วมงานภูวัดทั้งที่ท่านทางใกล้ทางไกล ทั้งที่มาและไม่ได้มา ก็ได้มีส่วน อนุโมทนาในกาลทาน กฐินสามัคคีภูวัดณ โอกาสนี้ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ
งานบุญกฐิน
เจริญรุ่งเรืองในธุรกิจหน้าที่การงานอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุข มั่งมีสีสุขในที่ทุกสถาน ตลอดกาลทุกเมื่อด้วยจตุรพิธพรชัยอายุวันนะสุขภละ
เดี๋ยวไปเบิ่งท่านเจ้าวาด
ประดับไปด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติเจริญสุขสวัสดี
อยู่ในศาลานะพี่น้องเนาะ
เจริญศรีเจริญชนเจริญลาภเจริญผล เจริญพันเสมอสมัย นิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัยประสงค์สรรกุศลใด ขอให้สมประสงค์จงทุกประการขอให้ท่านญาติท่านโยมทั้งหลาย จงประสบแต่โชคลาภมั่งมี โชคดีมั่งคั่ง เสน่ห์อย่าลดรักอย่าจางอย่าร้างเงินเจริญพร ยะถาวาริวหะปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปปเมวะสมิจตุสเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยถามณิโยติระโส
ตอนนี้
ยถา
ท่านเจ้าวาดเพิ่นกำลังสวดกับพี่น้องเนาะ
สันตุสัพพะโรโควินัสตุ มหาเตภวตวันตรายโยสุขีเดคายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีเดคายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะ อภิวันดนาสิลิสานิจังวุธาปจายโน วัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังกาเลนะดันติสปัญญาวดัญโยวิตมัชฌรา กาเลนะดินังอริเยโสอุยุภูเตสุตาดิโส เวยังปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติตัสสินัง
ครับที่ย่างไปทางนี้ล่ะพี่น้อง
เยสัตตานุมายันติเวยาวัจจังกโรติวา นาหิโสมัจจังอิมังโอมั
ครับสวัสดีครับ
เตติปุญญสภาคโน ตัสมาเรอัปปติยานุสุโต
อันนี้ก็ ผมมานั่งกินข้าวอยู่ด้านนอกนะพี่น้องเนาะ
วัฏโต มัจ
ครับครับครับ
ตังยะถา
ผมก็มาวังไหนวังสวยๆนี่ล่ะ
อา
ผมก็มาหาหลวงพ่อ
ภวะ
ครับครับผมว่าหันน่ะ เดี๋ยวเขาไปใช้ด้านในอยู่
เทวตา
เขาไปด้านในอยู่ดอก
นะโต
ชุดไหนดังๆนี่บ่ท่านใด ยังท่านมีเลขดังบ่
30เดี๋ยวคอยเบิ่งด้านในก่อนพี่น้อง ไปหาตะพอด้านในก่อน เอาเลยคุณพ่อ
เก็บเอาด้วยเอากระต้าไปเก็บเอา เนี่ยเอาไปด้วย
กินข้าวมาจากบ้านแล้วล่ะ พายายมาทุกคนน่ะ
ใส่แต่ยาเฉยใส่
เอาไปยืนแล้วมันนี่ล่ะ
หาลองทาง
ครับ อยู่ลำทางนะครับ
เลยนิดหน่อย
ครับงานบุญกฐินนี่เป็นงานใหญ่นะพี่น้องเนาะ ก็มีคนหลายบ้านอยู่ หลายบ้านอยู่มาซอยทำบุญที่วัดภูวัดนะพี่น้อง ตำบลคำแคนอำเภอมัญจาจังหวัดขอนแก่น ตอนนี้ได้ประมาณ2 โมงกว่าๆหน่อยๆหนึ่งนะพี่น้องเนาะ คนเริ่มมาเรื่อยๆอยู่ บ่ได้กินน้ำหมูเด้อตำบักหุ่ง <laughs> ถ่ายรูปอยู่
สุดยอด
พุ่นละไปทั่วโลกพุ่นละ บ่ได้เห็นใกล้ดอก เราไปไกลอยู่วัดผู้วัดอ่ะ ครับตอนนี้คนกะกำลังมาหลายนะพี่น้องเนาะ ก็สิลังมาเรื่อยๆอยู่ ช่วงระยะ2 โมงครึ่งหรือ3 โมงนี่สิมีคนมาทำบุญอยู่วัดผู้วัดนะพี่น้อง ก็มีมาเรื่อยๆ วันนี้รู้สึกว่าคนหลายก็วันนะพี่น้อง หลายกว่าเมื่อวานนี่ เพราะวันนี้เป็นมือที่สอง ที่บุญกฐินวัดผู้วัดเป็นมือที่สองนะพี่น้องเด้อ
หลานสองคนจะกินน้ำกันแล้วคือหลาย
บ่มักรวบไหลหรอก
นะครับซึ่งเป็นสถานที่ นะครับวันนี้นะครับ
พี่น้องได้ประมาณ2 โมงกว่าหรือ3 โมงเนี่ยคนสิลังมาเลยนะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้นะครับก็บรรดาญาติธรรมนะครับ แล้วก็ทุกท่านนะครับที่เข้ามาอยู่ที่นี่นะครับ ก็ล้วนแต่นะครับเป็นนะครับญาติธรรมนะครับทั้งในเขตพื้นที่นะครับละแวกดูใกล้ๆนะครับ ก็มาจัดนะครับสร้างโรงทาน
นี่ก็
นะครับมากมายนะครับ แล้วก็อีกหลายๆอย่าง
อาจารย์มหามุนีนะครับ
นะครับ ก็นะครับดูคึกคักนะครับก็จะมีผู้แก่ผู้เฒ่านะครับ ต่างๆนะครับเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะนะครับท่านประธาน นะครับ อดีตผู้การนะครับแล้วก็ ตัวแทนนะครับของท่าน
ครับกับที่นี่ มาเรื่อยๆ จนก็สิฮอด5 โมงแล้วพี่น้องเนาะอาจจะมี
ไปไทยเอาหนา
ผู้คนหลาย
อันเม็ดมาท่านไว้จับให้แน่น่ะไทยเอาหนาเอาทำนี่เลย
มาจะใส่ก่อนเดี๋ยวเอา
ราชบุรีจ้า
ราชบุรี
จ้าไปไทยเอาหนาเขาเนี่ย
ครับครับครับไทยเบิ้ลเลยครับไทยเบิ้ลเลย ไทยเบิ้ลไทยฮอดเจ้าคนนี้ละน้ำ
อันนี้
บ่ได้กินน้ำมูหรอกท้าใครรูป <laughs>
อะไร แล้ว แกงเห็ดไข่กินน้ำเลยนะ จ้า จ้าเดี๋ยวออกมา เขาจี้แล้วค่ะเขาจี้อยู่หันกับนี้เด้ คนตักไปเบิดไป
นี่ว่ากับจี้พร้อมเนาะแม่เนาะ
ตักแล้วนั่นเด้นั่นแม่คนตักอยู่นั่นแม่
กับจี้กับนี่
แม่จะถับไปเอาอยู่หันจะถับไปเอาอยู่หันไป
ไปเอาแบบไหน
อันคนตักแล้วพ่อพาตักแล้วตักเอาเลย
ครับ เบิ้งขับจี้ก่อนเบิ้งขับจี้ก่อนมันน่ะ
จี้เขาจี้เขาจี้เขาจี้
ขับจี้คุณแม่
จี้คุณแม่
โอ้ขับจี้ไหม
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
บ่ได้ทายไปไกลได้แม่เลยเด้อ
จ้า
มันไปทั่วโลกเลยน่ะ
แซ่บแซ่บกว่าจี้แม่ดำแซ่บแซ่บสุดยอด
ไปทั่วโลกเลย ตอนนี้ก็ มีคนมาหลายแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งด้านพี่ด้วยเล่นแถวไปเลย ไปเบิ่งด้านพี่ก่อน โอ้ย้อนแสงย้อนแสง สวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดีโอ้
บอกเขาทำงานอยู่ครับ
เนี่ย
ทำงานอยู่ในงาน
ลองทายอยู่ มา แม่บ้านก็มาที่กันละ มา เดี๋ยวนี้ซื้อมาย้อนแสงอยู่ เดี๋ยวถ่ายด้านพี่ก่อน
เจอแต่ของใหญ่ๆเลย
เออมีแต่ของใหญ่
เอาเดี๋ยว ให้เอาให้หัวหน้าเงี้ยกัน
ข้าแต่ไทยอยู่ว่าท่านไหนน้ำมูเลยเนี่ยข้าไทยอยู่นั่นน้ำมู
ถ่ายรูปอยู่
เออ
เรามาประจำนะ
ร้อยหลังร้อยหลังร้อยหลัง
เดี๋ยวว่างมันอีกคนเลยเดี๋ยวแป๊บเดียว เออแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ดีได้ล่ะคนใจดี
สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ